งามพี่น้อง ตัวนี้พม้าพัฒนาเลือดลาวแท้ พม้าพัฒนาสายพันธุ์ใหม่พี่น้อง มาให้เบิ่ง ชั้นเชิงดีหลายตัวนี้ ตีได้สองอย่างเป็นเชิงสองข้อเนาะตีได้รวดเร็วแข็งหนาดี ถึงมีลักษณะสวยงามพิเศษพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง สามารถตีพม้า สายเลือดเก่าได้อย่างสบาย เฮามาพัฒนาใหม่ อยากให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี